สวัสดีครับเจออีกครั้งนะครับกับผมนายสติดแบงค์นะครับวันนี้คืนวันพฤหัสบดีนะครับมีฟุตบอลโลกลงสนามกัน4คู่เช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นวันที่ดูยากพอสมควรนะครับเลือกมาฝากแฟนๆกัน1คู่เช่นเคยนะครับคู่หลักนะครับเป็นเกมระหว่างโปรตุเกสนะครับวันนี้จะเจอกับกาน่านะครับทีมจากแอฟริกาใต้นะครับโปรตุเกสแน่นอนนะครับวันนี้ เฟรนโดซานโตสนะครับไม่มีปัญหาเรื่องการจัดทัพนะครับวันนี้สามารถที่จะจัดทัพใหญ่ลงสนามได้นะครับเปเป้ก็กลับมาฟิตแล้วนะครับจะจับคู่กับรูเบนดิอาสในเกมรับนะครับส่วนแดนกลางก็จะมีพวกบรูโน่เฟร์นันเดสนะครับจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนำทัพนะครับรวมถึงวิลเลียมคาวันโยแล้วก็รูเบนเนเวสนะครับส่วนตัวรุกวันนี้นะครับ2ตัวริมเส้นเป็นลาเฟลเลอาแล้วก็เวโดซินวานะครับหน้าเป้าเป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับก็ต้องถือว่าเป็นชุดที่ดีสุดของโปรตุเกสในชั่วโมงนี้นะครับส่วนกาน่าของออโดอัดโดนะครับวันนี้ สองพี่น้องอายิวนะครับก็คืออังเดรอายิวแล้วก็จอแดนอายิวยังเป็นแกนหลักของทีมอยู่นะครับส่วนตัวอื่นอย่างโทมัสปาเตนะครับโมฮัมเหม็ดซาลิซูนะครับดาเนียล อามาตี้นะครับรวมถึงอินยากี้วิลเลียมยังพร้อมลงสนามทั้งหมดนะครับดูจากชื่อชั้นกระดูกบอลก็ต้องบอกว่า โปรตุเกสเหนือกว่า กาน่าพอสมควรนะครับอีกทั้งฟอร์มช่วงหลังของโปรตุเกสนั้นถือว่าเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับเกมล่าสุดนั้นพวกเขาถล่มไนจีเรียไปถึง 4-0 ในเกมกระชับมิตรนะครับเรียกว่าโปรตุเกสชุดนี้ค่อนข้างที่จะครบเครื่องแต่ด้วย นัดนี้เป็นเกมนัดแรกของทั้งคู่นะครับเชื่อว่ากาน่าไม่ยอมแน่นอนนะครับและที่สำคัญผลงานของทีมจาก แอฟริกานะครับใน รอบแรกของหลายๆทีมก็ถือว่าเล่นได้ค่อนข้างเข้าตาพอสมควรนะครับดังนั้นวันนี้กับแฮนดิแคปที่เปิดมา 1.25 นะครับกัดฟันรองนะครับกัดฟันรองกาน่าไปดีกว่านะครับส่วนอีก3คู่นะครับส่วนอีก3คู่นะครับที่เล่นในวันเดียวกันนะครับคู่เร็วนะครับสวิตเซอร์แลนด์เจอกับแคเมรูนคู่นี้ชอบสวิตเซอร์แลนด์นะครับแต่ว่า แฮนดิแคปที่เปิดมา 0.75 ค่อนข้างแพงนะครับแต่ผมว่าสวิตมีโอกาสที่จะเบียดชนะได้คู่นี้กัดฟันต่อสวิตเซอร์แลนด์นะครับแต่ว่าพยายามไปในหน้าครึ่งลูกนะครับส่วนอุรุกวัยเจอเกาหลีใต้คู่นี้ก็ชอบอุรุกวัยนะครับเกาหลีใต้อาจจะเป็นบอลฟิตบอลบูบอลสู้แต่ว่าทีเด็ดทีขาดยังเป็นรองอุรุกวัยพอสมควรนะครับซื้อทีเด็ดของ ดาวินนูเนสนะครับกองหน้าจากลิเวอร์พูลไปนะครับช่วงนี้อุรุกวัยน่าจะเก็บ3คะแนนเต็มได้ส่วนคู่ดึกบราซิลกับเซอร์เบียต้องกัดฟันต่อบราซิลนะครับผมมองว่าบราซิลนั้นเป็นเต็งหนึ่งในทัวร์นาเมนต์นี้เชื่อว่าพวกเขาน่าจะออกสตาร์ทด้วยการเก็บ3คะแนนเต็มได้สำเร็จกับแฮนดิแคปที่เปิดมา1ลูกวันนี้ กัดฟันเชียร์บราซิลครับผมเชื่อพวกเขาน่าจะบดเอาชนะเซอร์เบียได้สำเร็จนะครับวันนี้ฝากไว้นะครับก็มีรองกาหน้านะครับที่เหลือ3คู่ต่อหมดเลยนะครับต่อสวิตเซอร์แลนด์ต่ออุรุกวัยแล้วก็ต่อบราซิลเพียงแต่ว่าสวิตเซอร์แลนด์ให้กัดฟันต่อในหน้าครึ่งลูกนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอกับผมนายตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ